นาจานักรบแห่งสวรรค์ตอนที่ 4 เทพวารีอาวกวงบุกเมือง ท้องฟ้าเหนือเมืองเฉินถังกวนเปลี่ยนเป็นสีดำเมฆครึ้มปกคลุมทั่วบริเวณสายลมเย็นยะเยือกพัดผ่านเสียงฟ้าร้องคำรามกึกก้องก่อนที่คลื่นยักษ์ย้ายจะพุ่งขึ้นสูงจากทะเลซัดเข้าสู่ชายฝั่ง กลางพายุอันบ้าคลั่งอ่าวกวง เทพวารีแห่งทะเลตะวันออกปรากฏกายขึ้น พร้อมกับบริวารแห่งท้องทะเลเขายืนตระหง่านเหนือพื้นน้ำดวงตาแดงฉานเต็มไปด้วยโทสะมือข้างหนึ่งกำตรีศูนย์แน่นขณะที่อีกข้างสะบัดเสื้อคลุมสีฟ้าครามพลังแห่งสายน้ำหมุนวนรอบตัว เมื่อเท้าของอ่าวกวงแตะลงบนพื้นดินคลื่นทะเลก็ทะลักเข้ามาท่วมบ้านเรือนน้ำซัดพัดสิ่งปลูกสร้าง จนพังพินาศชาวเมืองต่างกรีดร้องหนีตายความหวาดกลัวแผ่กระจายไปทั่ว ที่จวนของแม่ทัพหลี่จิ้งเสียงระฆังเตือนภัย ดังระงมทหารต่างกรูกันออกมาตั้งแนวป้องกัน แต่ก็ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งพลังของเทพวารีได้ อาวกวงกวาดตามองทั่วเมืองก่อนจะก้าวไปข้างหน้า ด้วยท่าทีเกรี้ยวกราดทุกย่างก้าวของเขาส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณเมืองเฉินทางกวนที่เคยสงบสุขกำลังตกอยู่ในหายนะ ภายในจวนหลี่จิ้งได้รับรายงานถึงการบุกรุกของอาวกวงเขาตกใจเมื่อรู้ว่าเทพวารีมาที่นี่เพราะเรื่องของนาจาความหวาดหวั่น ฉายชัดบนใบหน้าแต่ยังไม่ทันที่เขาจะตัดสินใจทำอะไรร่างของเด็กหนุ่มผู้เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดก็ปรากฏตัวขึ้น นาจาเดินออกไปเผชิญหน้ากับเทพวารีเพียงลำพัง กลางลานกว้างซึ่งบัดนี้ถูกน้ำท่วมขังนาจายืนเผชิญหน้ากับอาวกวงสายตาของเด็กหนุ่มเต็มไปด้วยความท้าทาย ขณะที่สายตาของเทพวารีเต็มไปด้วยความโกรธแค้น สายน้ำรอบตัวอ่าวกวงเริ่มหมุนวนพลังแห่งทะเลถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งลมพายุพัดกระหน่ำหนักกว่าเดิมสายฟ้าแลบวาบอยู่บนท้องฟ้าการเผชิญหน้าครั้งนี้กำลังจะนำไปสู่ศึกที่ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้